สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับกับวุฒิ
ต่อครับ กับช่องเออแชลแนลครับ
อ่า
วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ป่าไผ่ครับ ครับวันนี้เราจะมาทำอะไร
วันนี้ อ้าวนั่นน่ะสิต่อวันนี้เรามาแผ่เราทำอะไร
อ่าวันนี้ป่าไผ่นะครับ เราก็จะมามาหานกครับอยู่ป่าไผ่
อ้าวไม่ใช่
ใครว่านกครับ
ไม่รู้
เออนั่นแหละครับ วันนี้เรามาเข้าเข้าป่าไผ่นะครับ เราจะมาตัดไม้ครับ
ใช่แล้ว
แล้ว เพราะว่าเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตอนนี้ฟังจากเสียงเสียงไม้ไผ่มัน
ฮะ
ทำไมเสียงไม้ไผ่ถึง
ลมไงลมพัด
อ๋อหน้าหนาวครับ วันนี้อากาศค่อนข้างหนาวครับ
ใช่ครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงหน้าหนาวแล้วทุกคน
ครับ เราก็จะมา
หาเมนูที่ว่าเขานิยมทำกันตอนหน้าหนาว
เอ่อ ครับ
นั่นก็คือ
ว่าวครับว่าว
เอาว่าวเออใช่ครับว่าว
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เป็นอาหารดิ
อ๋อวันนี้เราจะมาทำข้าวหลามครับ
ข้าวหลามกันนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาที่ป่าไผ่ครับเราจะมาตัดไผ่กัน
ใช่ครับ วันนี้เรามาตัดไผ่นะครับ
มีเทคนิคไหมครับในการตัดไผ่ต่อ
ก็ก่อนอื่นเลยก็
ต้องมีอาชีวะกันไหมเอาไม่ใช่ <laughs> ก่อนอื่นเลยเราต้องเลือกต้นไผ่ที่ต้นอ่อนนะครับใช่ไหม
ใช่ครับดูอันที่มันแบบเป็น
มันมีกาบไผ่ปะ
สมมติเป็นไผ่นะครับ แล้วก็เออไปมันต้องมีแบบอ่าเนี่ยเปลือกเปลือกกาบครับหุ้มหุ้มหุ้มแบบหุ้มติดอยู่บ้างนะครับ
อ่ากาบเปลือก
เพื่อเพื่ออะไรครับ
อ่าใช่
เพื่อมันจะได้เป็นไผ่ที่เออมีอายุที่ค่อนข้างน้อยหรือว่าอ่อนนะครับ
อ่าใช่
เวลาเวลาเราเผามา
แล้วเราปอกเปลือก
มันจะมี อ่ามัน
มันก็จะมีเหมือนเป็นเยื่อขาวๆครับมันจะหุ้มข้าวอยู่นะครับ
ใช่ครับ ใช่
นี่ก็คือเป็นทริคอย่างหนึ่งนะครับในการเลือก
ใช่เป็นทริคทริคเล็กๆน้อยๆครับ
ใช่ครับ ในการเลือกไผ่ที่ว่าไปทำข้าวหลามนะแต่จะเป็นยังไง ติดตามชมกันเลยครับไป
ไป ตัดไผ่กันครับ
โอเค มันเรื่องไหมเนี่ย ต้องหักให้มันโล่งๆก่อนนะ แค่ยกหนวดไม่ได้ โอ้ ไหนละที่นี่
ตัดไม้ไผ่ก็ครึ่งวันแล้วครับเพื่อนๆข้าวหลามจะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เฮ้ยมา
ไป เราจะเอามีดกัน ปิดสาง
เออเดินกลับไม่ได้
ปิดสาง
ต้องสองว่ะ คนน่ะ หนึ่งหนึ่งสอง ว้าว
กำลังสวยมองขนาดนี้
โฟกัสยากมากเลยกล้อง
ชัตเตอร์ค่ะ
สวยสวยสวย เอา เอาดึงครับ
หนึ่งเออผมนะเฮ้ย เอาเฮ้ยมีแค่นี้เหรอ <laughs> กี่บ้องวะเนี่ยต้องมีลำนึงอะ พอไหมเนี่ยแค่นี้ เราก็จะมาตัดข้อไม้ไผ่กันนะครับ
ครับแล้วไงครับ
ไม้ไผ่จะมีด้านโคนกับด้านปลายใช่ไหมครับ
ใช่มีโคนกับยอดมัน
ใช่ครับมีโคนกับยอดมัน
ฝั่งไหนเป็นโคนครับ
เราสังเกตตามันนะครับ
อ่า
เราจะเอาด้านโคนเป็นหัวเป็นปากของ ปากของ
อ่าปากของข้าวหลามครับ
ข้าวหลามครับ
อันนี้ก็คือ
ด้านโคน ด้านนี้คือด้านปลายของยอด เราจะเอา ตัดด้านโคนเป็นปากข้าวหลามนะครับ
ครับ
เพื่อเวลาในการปอกครับมันจะปอกง่ายครับ เยื่อมันจะติดนะครับ
อ๋อ โอเค
เห็นนะเห็นคนแก่เขาบอกมานะเราก็ต้องเชื่อคนแก่นะครับ
ครับผม
เลื่อนเลย
เดี๋ยวนี้ส่วนนี้เราจะเลื่อยทิ้งใช่ไหมครับ
เลื่อยทิ้งครับเลื่อนไปทำบ้องเฮ้ย บ้องไปผิด
บ้อง บ้องไม้ไผ่
บ้องไม่ไผ่
ไอ้ส่วนนี้นะครับส่วนที่เราเหลือไว้ประมาณ ห้าเซนนี้นะครับเราจะ ทำทำการฝังลงไปในดินนะครับเพื่อเพื่อให้กระบอกมันตั้งอย่างนี้นะครับแล้วเราก็อันนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันในขั้นตอนต่อไป
ใช่ครับ ตัดเลย ตักไม่สวยว่ะ
นี่นะครับเราก็จะได้ หนึ่งกระบอกครับ สวยๆงามๆ แต่รูมันค่อนข้างเล็กเนาะ
<laughs> เล็กๆกินอร่อย
มันหนาดิดู <laughs> กว่าจะเผาถึง สวยงามครับ
นะครับเราจะมาเตรียม ไว้ ปิด
ไว้ไว้ทำอะไรครับ
กระบอก ฮะ
ไว้ทำอะไรครับ
ไว้ปิดปากกระบอกไม้ไผ่นะครับ
อ๋อเขาเรียกเป็นจุกครับเป็นจุก
เป็นจุกนะครับเป็นจุก เราฉีกมาแช่น้ำล้างไว้ก่อนนะครับ
แล้วใช่ให้มันนุ่มครับในการยัดยัดจุกมันจะได้ง่ายนะครับ แล้วก็เป็นการทำความสะอาดใบตองด้วยแหละครับ
ใช่ครับ รูดมาเลยครับรูดมาเลย
ต้องใบตองแห้งนะครับถ้าใบตองสดใช้ไม่ได้ครับ ใบตองสดเดี๋ยวต้องเป็นอีกคลิปหนึ่งครับข้าวต้มมัด ก็ตัดไม้ไผ่ได้ประมาณนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะทำส่วนผสม นี่นี่อันนี้ไม้ไผ่ คาดว่าเดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็ไปตั้งขายกันเลย
มา จากนั้นนะครับผมตอนนี้เราได้ทำการแช่ข้าวเหนียวไว้แล้วนะครับ
ใช่ครับ
อย่างต่ำก็ครึ่งชั่วโมงนะ
ผมว่ามันนานผมว่า
มีแช่ข้าวเหนียวไว้แล้ว
น่าจะสองชั่วโมงแล้วแหละที่แช่ไว้
อันนี้แช่มานานแล้วครับแต่ตั้งแต่ก่อนตัดไม้ไผ่ ข้าวเหนียวประมาณสองโลกว่านะ แล้วก็มีครับ กะทิคั้นนะครับเป็นหัวกะทินะ
ใช่ครับ
แล้วก็น้ำตาลนะครับประมาณหนึ่งกิโลนะ แล้วก็เกลือครับ เราขาดอย่างนี้คือขาดถั่วดำนะครับ
เกลือ ใช่เราไม่ใส่ครับเพราะเราไม่ชอบถั่วดำครับ
เราไม่ใส่เราไม่ชอบกินนะครับ เอาช่วยกันทำมาหากินครับผม
เอาเหรอ
<laughs> แกะครับแกะเอาหัวก่อนเหรอ หัวผสมหางหรือยังไงนะ
เอา <laughs> ไม่รู้ดิครับ
โอ้โหร้านมัดมาอย่างดีครับผม
อืมเกือบโดนตาเลย
เอาผมเทแล้วนะครับผม มาใกล้ๆมาใกล้ๆตากล้อง โอเคกะทิไปเลย เอาแค่นี้ก่อนได้มั้งต่อ เอาแค่หัวกันได้มั้งหางไว้ก่อน พอปะวะ
หัวมันต้องไปหยอดหยอดแล้ว
เออไว้หยอด
อันนี้มันหาง
อันนี้ผสม หางผสมข้าววะหางเก็บไว้ เกลือนะครับเกลือ ใส่หมดนี่เลย นี่น่าจะประมาณสองช้อนได้ไหมนะ
ได้ได้สองช้อนโต๊ะ ยี่สิบกรัมครับ
ใส่แค่นี้พอ มันจะเค็มเกิน คนครับคน น้ำตาลครับน้ำตาล ตาลใส่เยอะๆเลย เกือบหมดถุงอ่ะ
จริงเหรอ
จริง มันใส่เป็นโลนะน้ำตาลอ่ะ
อันนี้เชื่อมแล้วเนี่ย
เอาจริง เชื่อเชื่อผมผมเรียนมา
เกือบหมด
ข้าวเหนียวมันเยอะไง หมดเลย นั่นแหละ
แค่แค่ฟังจากเสียงก็รู้แล้วว่าอร่อย
คนครับคน คนน้ำตาลจนละลายนะครับผม
ถ้าถ้าถ้าเป็นแบบนี้เราตั้งไฟได้ไหมอ๋อไม่ได้กะทิสุกอีก
อันนี้สุกอยู่
ให้น้ำตาลละลายถ้าเราใช้น้ำเชื่อมได้ไหม
<laughs> ไม่รู้
อันนี้คำถามไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ต้องทำครั้งแรกนะครับผม
ใช่
ผิดสูตรยังไงต้อง
แล้วน่าจะแล้วน่าจะครั้งเดียวนะ
เดี๋ยวที่ว่าเราแช่น้ำไว้นะครับตอนนี้เรารินน้ำออกมาแล้วนะครับ
ครับ
เราจะเอามา ใส่น้ำกะทินะครับผสมกันนะครับ
ใช่ น้ำกะทิที่เราใส่
น้ำตาลกับเกลือไว้นะครับ
ใช่
โอเคเทเลย
เชฟหมดเลยนะ
เทไปก่อนเลย เหลือเหลือหน่อยนึงไว้หยอดหัว พอพอพออันนี้ไว้หยอดหัว นี่ข้าวเหนียวผสม น้ำกะทินะครับ มาดูมาดูใกล้ๆครับทุกคน เลย นี่มันของใครของมันนะเนี่ย จะกรอกไงไม่ให้มันหกวะ
เออว่ะ
ทำมืออย่างนี้นะครับทุกคน แล้วก็ตักเข้าไปเลย
ไม่มีอะไรที่มันดีกันไงวะเหนียวไปหมดเลย
ใส่ไปเลยครับ ไม่ต้องเคาะแรงนะครับ ข้าวแบบไม่สุก เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลย ประมาณนี้แล้ว โอ้กรอกเป็นชั่วโมงครับตอนนี้ เราใช้มือทุบเคาะๆเอานะครับเราจะไม่กระแทกแรงนะครับเราไม่กระทุงอย่างนี้นะครับ ถ้าทุงนี้ข้าวมันจะอัดไปแน่นนะครับเวลา ในการเผาไฟครับมันจะสุกยากนะครับ
ใช่ครับ มันต้องรอถึงหกวันนะครับเพราะวันนี้วันเสาร์แล้ว
เอากรอกข้าวประมาณสักเศษสามส่วนสี่ของกระบอกไม้ไผ่นะครับแบ่งไม้ไผ่เป็นสี่ส่วนนะครับเราก็กรอกประมาณสามส่วน อย่ากระทุ้งแรงครับผมคุณต่อเก้าอี้หักโต๊ะหักครับ
กะละมังแตกครับ
ครับแล้วก็น้ำกะทิครับ เอาใส่ไปเลย เอาใส่ให้มันปิ่มข้าวนะครับน้ำกะทิ จะรอดจะร่วงไม่รู้ครับ เสียข้าวฟรีๆหรือเปล่าไม่รู้ ฮะ
ขั้นตอนต่อไปตอนนี้เรากรอกเสร็จแล้วใช่
ตอนนี้เราได้กรอกข้าวหลาม
อ่า
เฮ้ยข้าวเหนียวนะครับใส่ในบ้อง
อ่า ข้าวหลาม
ข้าวหลามเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเฮ้ยโอ้โห
ไม้ไผ่ เฮ้ยโอ้ย
เยอะไปไหมเนี่ยเนี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็เดือดเดือดแล้วมันก็ กรอกมันกัน
เดี๋ยวเราก็จะ เอาใบตองครับมาปิดจุกมันนะครับทำเป็นจุกแล้วปิดปากกระบอกมันนะครับนี่คือ
อะไรครับ
ใบตองนะครับ
ใบตอง
เราเอามา
ใบตองแห้งนะครับ
ใบตองแห้งนะครับมาแช่น้ำล้างน้ำเรียบร้อยนะครับ
เราต้องระวังนะครับใบตองแห้งระวังหมาเห่า
นี่ แล้วก็มา พันพันม้วนเป็นจุกนะครับ
ยังไง
ไม่รู้ครับแล้วแต่ ผมก็ไม่รู้ครับมือใหม่เหมือนกัน อุดให้มันแน่นนะครับ อุดไปเลย อันนี้มันไม่แน่นครับมันหลวมนะครับ <laughs> ต้องเสริมครับต้องเสริม เรามือใหม่ครับเราต้องทำไปเรื่อยๆนะ
อืม ผิดผิดถูกถูกเขาเรียกว่าลองผิดลองถูกครับ
ใช่ครับ ผิดเป็นครูใช่ไหม
ใช่ ผิดมากๆก็เป็นอธิการแล้วครับ
<laughs> ต้องผิดมากๆเป็นอาจารย์ใหญ่นะ อ่าไม่รู้อ่ะ
สวยงามครับสวยงาม
สวยงามมากหรอ
นั่นแหละ
<laughs> เอา
ทำทำ
ว่ากันไปฮะ
กว่าจะหมดโอ้โห ท่านประธานในพิธีก็มาถึงเวลา สิบหกนาฬิกา ขอเชิญ
เฮ้ย มา
เอาเลยครับ
พร้อมจุดนะครับผม
จุดเลยครับ
ตอนนี้ไฟก็เริ่มแดงเป็นถ่านนะครับเราจะเริ่มเขี่ยเข้าไปใกล้ๆนะครับทุกคน สังเกตบ้องข้าวหลามนะครับเริ่มแรกที่เราเผานะมันจะมีเป็นฟองๆน้ำออกมานะครับตามทีครับ
อ่าครับ อ่ามันเดือดมันเดือด
มันเดือดนะครับตอนนี้มันเริ่มหายไปละแสดงว่าข้าวหลามเริ่มจะสุกแล้วนะครับ
อ่า ครับผม
เดี๋ยวเรา
ในการในการเผาข้าวหลามนะครับเราต้องไม่ควรใจร้อนใช่ไหมครับต้องต้อง
ใช่ครับต้อง
ต้องแบบต้องต้องเลี้ยงไฟให้มันสม่ำเสมอใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องโอเอโอเอก่อนนะ
โอเคโอเค
<laughs> เลี้ยงไฟอะ
<laughs> ไฟ ครับ
เดี๋ยวเราจะมาสุ่มดูนะครับ
ใช่
ว่ามันสุกหรือยังนะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เอาเลยนะเอาตรงกลางนี่เลยนะ
อันไหนฮะอันไหนคืออะไรอันนี้โอ้โหเหี้ยโอ้ย
ร้อนร้อน
เป็นไงครับ
เอานี่แหละ
อ่าดึงเลย โอ้
อุ้ย
โคตรร้อนอ่ะ ไปที่โต๊ะดีกว่ามั้ง
ไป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 
จัดไป
เดี๋ยวร้อนใช่ไหม เฮ้ยโอ้โหเป็นเยื่อครับเห็นไหมครับเยื่อไผ่ติดนะครับถ้าเลือกไม้ไผ่ดีนะครับ
เลย เย้
อ้าว
ป้ามาเลือกให้บอกไปด้วย
มา นะครับท่านผู้ชม
สุดยอดอ่ะสุดยอดอ่ะโอ้โหสวยงาม
อืม อุ้ยสวย
แต่มันไม่มีถั่วดำ
เฮ้ยได้เรื่องว่ะเฮ้ย
เฮ้ยกูเริ่มร้อนแล้ว
โอ้โห
เอาช้อนตัก
อุ้ยออกมาเป็นอันเลย
ขายได้อ่ะเอามา
อุ้ย
ไปยัดขายดีกว่า
นะครับเดี๋ยวนั้นร้อนร้อน
อืม
อือข้าวหลามก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ยังครับยังไม่ได้กินเลย
เอายังไม่ได้กินเหรอ กินตรงหัวนะกะทิเยอะ เอาไง
เอาเลยครับ
ให้กูกินเลยเหรอ
เออ
เอาทุกคนนะครับ
<laughs> กินคนแรกครับไม่ได้ชิมด้วยตอนทำก็ไม่ได้ชิม
อ่า
ไม่มีถั่วดำ
เอายังครับ
เอาเลยฮะ เป็นไงฮะ
ไม่อร่อย
อือหือ ข้าวหลามก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ย
อือหือ ร้อน อือหือ อร่อยอร่อย
มึงพูดจริงปะเนี่ย
เอาคุก
<laughs> ต้องจินดิ
กินไหมล่ะ
ให้จะเชื่อ
เอามาแบ่ง ดึงเอา ร้อนนะ
เป็นไง
เป็นไง อ๋อ อื
จืดไปปะวะ
ม มันร้อนอยู่มึง จืดหน่อย
แต่อร่อยอยู่นะ
อร่อยนะถ้ายิ่งกินกับกล้วยไข่นะทุกคน โคตรเข้ากันนะ อืม อืม กินไหมตากล้อง เด็กฝึกงานกินไหมครับ
ไม่กิน
ปอนครับ
กินไม่เป็น
<laughs> แค่เด็ก อือ
ไป เสร็จแล้ว
ถูกละอ๋อ